ส่วนเรื่องนี้ก็น่ากลัวไม่แพ้กันครับคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้แม้จะว่าไม่ได้มีคนเสียชีวิตแต่ก็เหมือนตายทั้งเป็นครับผู้หญิงคนนี้ถูกแฟนเนี่ยซ้อมจนกระทั่งสูญเสียการมองเห็นของดวงตาเธอเลยอัดคลิปเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นลองไปดูพร้อมกันฮะ ให้ดูชัดๆอีกครั้งครับเป็นคลิ้ป
โอ ย
ที่ผู้หญิงคนนี้ควักดวงตาออกมา
อื้อฮือ
ตาขวานั่นคืออุปกรณ์ช่วยการมองเห็นนะฮะ
เป็นตาเทียมนะอัน
ครับเป็นตาเทียม
เป็นตาเทียม
นี้ไม่ใช่ตาจริงนะ
เป็นตาเทียมเพราะว่าเธอเนี่ยสูญเสียดวงตาจริงๆเนื่องจากถูกแฟนเก่าเนี่ยซ้อม
โอ้โฮ
จนตาขวาคือมองไม่ได้อีกต่อไปแล้วฮะมองไม่
โอ
ครับ
เห็น้ ก็ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยในการมองเห็นแล้วน้องเนี่ยเขาก็อัดคลิปเอาไว้ ผู้หญิงคนนี้ครับ หยิบดวงตาเทียมออกมาจากด้านขวาเธอบอกว่าถูกแฟนหนุ่มทำร้ายร่างกายเมื่อ6ปีที่แล้วตอนนั้นเธออายุเพียงแค่17ปีเท่านั้นเองนะฮะ นี่คือในช่วงเวลาตอนที่เกิดเหตุ ดูสิครับสภาพบวมช้ำโอ้โหเป็นรอย น้องชื่อว่าน้องนัทครับเธอเล่าในคลิปบอกว่าคือตอนแรกก็อายเหมือนกันว่าจะลงคลิปแบบนี้ดีหรือเปล่าแต่คิดไปคิดมาทำไมคนที่อายต้องเป็นเราล่ะคนทำสิมันควรจะอายก็หมายถึงไอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะที่ซ้อมน้องจนกระทั่งสูญเสียดวงตาไปเนี่ยนะฮะ น้องก็เลยเอามาเล่าเป็นอุทาหรณ์ หลังจากเกิดเรื่อง แฟนเก่าคนนั้นถูกจับดำเนินคดีแต่ด้วยความที่เป็นเยาวชนครับเลยรอดคุก แล้วแม่ของฝ่ายชายก็ประกันตัวออกมาจากสถานพินิจ น้องนัทบอกว่าหลังการฟ้องศาลเนี่ยก็มีการเรียกให้มาเยียวยากันเป็นเงินหลักแสนแล้วก็ขอผ่อนจ่ายเดือนละ 5,000 แม่ของน้องเนี่ยแทบใจสลายนะครับเพราะว่าอะไรต่อให้ได้เงินเป็นหลักแสนแต่มันไม่สามารถจะชดเชยได้เลยกับดวงตาข้างขวาที่สูญเสียไป
ก็เขาก็เปิดประตูเข้ามาแล้วก็ซ้อมเรา
ล่าสุดครับคุณนครินทร์โคตรศรีเดินทางไปคุยกับน้องนัท
ซ้อมแต่ตอนนั้นคือจำไม่ค่อยได้แล้วนานมากแล้วแต่ว่าภาพสุดท้ายที่เห็นคือเลือดเต็ม
น้องก็เล่าให้ฟังแล้วก็เปิดใจ บอกว่าหลังจากที่เป็นข่าวเป็นคราวเป็นกระแสเนี่ยนะฮะ ก็ไม่คิดว่าคนจะให้ความสนใจมากขนาดนี้ถามว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย เขาจ่ายเงินให้ครบหรือยังน้องบอกว่ายังเหลืออีก 87,000 นะฮะยังไม่จ่ายนะและอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็คือคนที่ก่อเหตุนั้นน่ะยังใช้ชีวิตแบบ สุขสบายไม่ได้ทุกข์ร้อนแบบน้องเขาเลยลองฟังฮะ
ก็เขาก็เปิดประตูเข้ามาแล้วก็ซ้อมเราค่ะซ้อมแต่ตอนนั้นคือจำไม่ค่อยได้แล้วเพราะว่านานมากแล้วแต่ว่าภาพสุดท้ายที่เห็นก็คือเลือดเต็มผืนเลยคืออยากมาเป็นออกมาเล่าประสบการณ์ชีวิตมากกว่าถามว่าเสียใจไหมที่เสียดวงตาไปเสียใจแต่ก็ไม่เอามาเป็นความเจ็บปวดในการดำเนินชีวิตค่ะแต่เขาก็ยังเห็นใช้ชีวิตปกตินะ ค่ะ
ยังใช้ชีวิตปกติอยู่ใช่ไหม
<laughs> ก็ยังใช้ปกติก็ไม่ได้ว่าหนีหรืออะไรก็คือแค่ไม่จ่ายแค่นั้นนะคะ ตอนนี้ยังไม่ทราบเลยค่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่า จะอนาคตจะเป็นยังไงต่อ
มีข้อมูลรายงานนะครับว่าศาลระบุว่าผู้ก่อเหตุเป็นบุคคลหนีคดีและก็ออกหมายเรียกแล้วแต่ยังไม่มาตามหมายเรียกถ้าไม่มาก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปส่วนทางน้องนัทตอนนี้เองเนี่ยชีวิตน้องนัทเป็นยังไงบ้างก็เห็นว่าเปิดเพจขายของออนไลน์หลังจากที่เป็นข่าวเป็นคราวออกไปลูกค้าก็ยิ่งเพิ่มขึ้นคนก็ไปให้กำลังใจไปอุดหนุน
ครับ
เป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับ
ค่ะ
เออ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ